สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการทำสบู่สมุนไพรใช้เองแบบง่ายๆนะครับ จากหัวปูเลยหรือว่าต้นไพรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำด้วยกันเลยนะครับ สรรพคุณของหัวไพรนะครับ จะช่วยลดอาการผดผื่นคันต่างๆนะครับ ก่อนอื่นเราจะปอกเปลือกออกก่อนนะครับ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดครับ ครับ ก็จะได้ลักษณะของหัวไพรออกมาลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเราจะหั่นให้ละเอียดที่สุดนะครับ หั่นย่อยๆนะครับ ครับ ก็จะออกมาละเอียดประมาณนี้นะครับ หรือท่านผู้ชมมีติ๊ปั่นก็ใช้ติ๊ปั่นได้นะครับ ครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ผมจะใช้ กลีเซอรีนสองก้อนนะครับ ไปเวฟให้ละลายนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็จะใช้ หัวไพรนะครับ หรือว่าหัวปูเลยที่เราหั่นละเอียดนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เราจะโกนให้เข้ากันนะครับ ครับ พอมันเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็จะตักใส่ในพิมพ์นะครับพิมพ์ตัวนี้เป็นพิมพ์ขนมนะครับ ที่สั่งซื้อมาจาก Shopee หรือ Lazada เนี่ยนะครับ ที่มันเป็นแบบชนิดที่ว่าทนความร้อนนะครับ เราจะตักใส่ในระหว่างที่มันอุ่นๆอยู่นะครับ บางทีมันเย็น ถ้ามันเย็นมันจะแข็งตัวนะครับ ก็ตักใส่ไปจนได้จำนวนที่หมดที่เราทำนั่นนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราจะรอให้ เย็นตัวนะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็จะแกะได้นะครับ ครับ หลังจากประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ เราก็สามารถที่จะแกะออกจากพิมพ์ได้นะครับ สำหรับวัตถุดิบที่เราจะผสมเข้าไป ในตัวของกลีเซอรีนนะครับ ก็บ่ควรจะเกิน หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อกลีเซอรีน หนึ่ง กิโลหรือครึ่งกิโลนะครับ เพราะว่าถ้าเราผสมหนักเนี่ย มันจะทำให้กลีเซอรีนแข็งตัวจ้าหรือบ่ค่อยแข็งตัวนะครับ คุณภาพบ่ค่อยดีนะครับ ส่วนวัตถุดิบที่เราใช้ผสมเข้าไปก็จะมี สรรพคุณแตกต่างกันนะครับ บ่ว่าจะเป็นว่านหางจระเข้หรือว่าขมิ้นหรือว่าวัสดุอื่นๆนะครับ แต่ที่ผมใช้นี่จะเป็นไพรนะครับ จะช่วยในเรื่องของการลดผดผื่นคันนะครับ ก็ลองประยุกต์ใช้กันทำกันนะครับ ก็ทำใช้เองก็ได้นะครับ เป็นสบู่สมุนไพรใช้ในครอบครัวลดค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ถ้าเราจะทำเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักก็ลองศึกษาดูแล้วก็สามารถทำได้นะครับ ก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณนักๆครับ